โอเคครับทุกคนก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยละกันนะครับผมวันนี้เราอยู่ในเกม Minecraft ใน Minecraft อะไรวะ <laughs> เซิร์ฟ ใช่วันนี้เราอยู่ในเซิร์ฟ Pixelmon Classic เว้ยคือมันเป็นเซิร์ฟของน้องน้องกล้านะครับผมเป็นน้องชายที่รู้จักกันมาเนิ่นนานนะฮะซึ่งก็วันนี้เรามาลองเล่นเซิร์ฟเวอร์ของมันดูนะว่ามันจะมีอะไรให้เรา มันมีอะไรน่าเล่นบ้างอะคือผมห่างหายจากวงการโปเกมอนไปนานเหมือนกันเว้ยแล้วน้องมันแบบเฮ้ยพี่ช่วยแบบ คือแบบช่วยดูเซิร์ฟให้หน่อยเดี๋ยวพี่ก็แบบผมว่า แล้วก็แบบเดี๋ยวดูให้เดี๋ยวดูให้ <laughs> วันนี้นะฮะเราก็มาอยู่ในเซิร์ฟของน้องสก้าที่เรียบร้อย ซึ่งเราจะมาทำการดูซิว่าเซิร์ฟมันมีอะไรเว้ยแต่ว่าสิ่งที่กูงงที่สุดเลยในเซิร์ฟโปเกมอนนะฮะคือทำไมมึงมีดาบ ทำไมเซิร์ฟโปเกมอนมีดาบอะ แล้วมีดาบไม่พอมึงมีนี่ด้วยเดี๋ยวนะใส่ช่องไหนเนี่ย ใส่ช่องนี้อันนี้ใส่ปีก คือ มึงมีไปทำไม <laughs> เดี๋ยวคือไอ้ที่กูงงคือมึงมีไปทำไมคือไอ้ตรงเนี้ยคือกูงงอย่างเดียวเว้ยคือเซิร์ฟโปเกมอน มึงมีไปทำไมคือมึงจะไปเอาดาบมันฟันโปเกมอนได้ไหมขอลองดิ มันก็ฟันโปเกมอนไม่ได้นะแต่กูดูแล้วเนี่ย ใช่คือมึงมีไปทำไมอันนี้คือคำถามที่อยากไปฝากไปถึงเจ้าของเซิร์ฟนะฮะซึ่งกูก็งงเหมือนกันว่าคือสรุปมึงจะมาคือมึงจะให้โปเกมอนมันไปเก็บเวลกันเองหรือมึงจะไปเก็บเวลแทนโปเกมอน โอ้โหกูนึกว่า MMORPG โอ้โหเอ้ยเอามาสักแสงสีเสียงมาครบพร้อม มาน่าจะเป็นแฟชั่นนะฮะซึ่ง นั่นแหละเนาะ <laughs> โอเคเข้ามาทีแรกเว้ยเราก็จะเข้ามาเจอ spawn เล็กๆน้อยๆที่น้องก็ทำไว้ซึ่ง มันก็มีอะไรวะเนี่ยอันนี้น่าเป็น protect แหละอันนี้อะไรวะเนี่ย protect 100x100มีไอตัวหานี่หมุนด้วยไม่รู้หมุนทำไมหมุนให้เซิร์ฟ lag แล้วก็มี ไอโลโก้นะฮะโง่ๆอยู่2อันก็จะหมุนเหมือนกันใช่เป็น ทำไมต้องหมุนนะคือกูต้องหมุนตามไหมคือแบบเวลาเราจะอ่านเวลาเรามาเจอป้ายเงี้ยเฮ้ยตีเซิร์ฟอะไรวะเนี่ย Pixelmon อะไรเนี่ยคลาสสิกอ๋อแล้วกูต้องหมุนตามใช่ทุกคนอันนี้ก็ปล่อยไปแล้วกันฮะอันนี้ก็จะมีเป็นจุดฟาร์ม spawner แต่ว่า quest ของเราไม่ใช่สิ่งนั้นเว้ย quest ของเราคือเราจะมาอวดไอ้ตัวนี้ฮะ ว้าวคือตัวหาอะไรไม่รู้ที่กูไม่รู้จักแต่ว่าเราจะมาทำการนี่เลยผมมีนี่เว้ยมันคือหิน mega ของลิซาดอน X ลิซาดอนคือตัวนี้ แต่ตอนนี้มันเป็นฮิโตคางิอยู่ใช่เราต้องเอามันไปรักษาเพราะว่าตอนนี้เราปามันออกมาไม่ได้เพราะมันบาดเจ็บซึ่งกูรักษาตรงไหนอ๋อนี่ไง เราจะมาทำการปีนมารักษาซึ่ง มึงจะมีกั้นไว้ทำไมก็ไม่รู้ทั้งที่เราก็สามารถปีนข้ามมาได้เนาะโอเค แล้วเข้านี่เราได้มาแล้ว เราจะมาทำการ ทำให้เจ้าไอตัวกระปวกเปียกนี่นะทุกคนทำให้มันกลายเป็นมังกรผู้ยิ่งใหญ่ในอนาคตให้ได้โดยการที่เราจะเอามันไปเวลเว้ย กับไอตัวนี้ มันคือลักกี้ เป็น monster ที่ได้ XP น่าจะมากที่สุดในเกมแล้วหรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจน่าจะใช่แหละเราจะมาใช้ step เดิมฮะในการเปลี่ยนโปเกมอน แล้วก็มันจะขึ้นว่ารอสักครู่แล้วเราก็จะใช้ท่าผีตีมันได้ป่าวะอ่ะลองดิ ท่าผีดูเหมือนจะตีลักกี้ไม่เข้าฮะแล้วก็ท่าผีอีก เหมือนจะตีไม่เข้าครับผมเราลองใช้ท่ามืดแล้วกันอะ ท่ามืดก็ตีไม่เข้ากูมีมึงทำไมอะตอนเนี้ยคือคำถามกูตอนเนี้ยคือแล้วทำไมหัวกูหายวะนะเดี๋ยว ทำไมหัวกูหายนะคือประเด็นที่กูอยากจะรู้นะเราเปลี่ยนเป็นไอ้ตัวนี้ใหม่เราเป็นฮิโตคังเงะมาตบก็ได้ทุกคน ฮิโตคังเงะตบไปลูกว่า เลือดลดแล้วว่ะโอ้ลดอย่างมีกำลังใจเอ้ยกูว่ากูหนีด้วยอย่าตีเสียเวลาเลย กูว่ามันนานไปเดี๋ยวนะเรา มาดูดิว่ามันจะมีตัวที่แบบไอ้นี่เวล5พร้อมกันเลยนี่ ขอตีดิ เข้าเยอะหน่อยเว้ยแล้วหัวกูหายไปเหมือนเดิม เราจะกลายเป็นเอ้ย เฮ้ย โปเกมอนกูตาย What ได้เพื่อนได้เดี๋ยวนะ เราต้องมาจับมากูจับลักกี้เวล53กูวิ่งมา เวล42ปาจับมัน ได้ไม่ได้ไม่รู้อะปาไปก่อน จับมา เราจะเอาไอ้ตัวนี้เป็นตัวทรยศพวกมันเองนี่มานี่ มานี่มึงเข้าบอลเข้าบอลกูสิเข้าบอลเข้าบอล เฮ้ยได้ลักกี้ไปแล้วโอเค เราได้ลักกี้เลเวล53มาทุกคนเราจะใช้ลักกี้ตรงเวล53เนี่ยตบเพื่อนมันเอง <laughs> ได้เลยมาลองใช้กัน เดี๋ยวเราจะลองใช้ไอ้นี่นะ EXP share ใส่ตัวนี้เข้าไปโอเค เดี๋ยวขอลองสิ เฮ้ยกาดอนว่ะ เฮ้ย โอ้โหกาดอนเวล100ด้วย ชีตสักวันกูจะตบมึงเดี๋ยวนะเราต้องหาโปเกมอนที่เราพอที่จะสู้ได้ โดยการที่กูจะต้องหาตัวไหนดีวะเนี่ย เอาสักเวล42ไหม น่าจะสู้ได้ แล้วก็เปลี่ยนเป็นลัคกี้ตัวเวล53ครับ เรียบร้อยแล้วก็ใช้เป็นท่า ไป โอ้โหลดเท่าจิบมด อะไรวะเนี่ย เดี๋ยวกูตีใช้ท่าอื่นนี่ไม่น่าได้ด้วย ท่าอื่นก็ตีไม่น่าได้ด้วยว้าวลัคกี้เมื่อไหร่มึงจะตีกันตายเนี่ย โอเค ลัคกี้ยอดนักสู้อะโอ้โห1-1ว่ะ ผมว่ามันจะต้องตีกันจนตายเว้ย skill มันใช้ได้กี่โอ้ยใช้ได้เยอะอยู่ คือถ้าเราตีลัคกี้ตัวนี้ตายเราจะได้ XP ให้กับไอ้เจ้าตัว โปเกมอนของเราได้เยอะมากใช่แต่ตอนนี้กูงงตรงที่ทำไมหัวตัวของกูขาดแค่นั้นเอง มันอาจจะมีพลังงานบางอย่างก็เป็นไปได้นะฮะ ซึ่ง ที่มันปาโปเกมอนออกไปมันอาจจะไม่ได้ปาโปเกมอนก็ได้มันอาจจะปาเป็นหัวเราออกไปแล้วก็แบบหัวเราอ้าปากแล้วก็มีโปเกมอนออกมาจากปาก ใช่ผมคิดว่ามันน่าจะเป็นอย่างนั้น มาตีต่อไป โอ้โหเดี๋ยวมันดอกมันกี่แรงวะ โพเรียบร้อยตาย ตายเนี่ยอูเลเวล อูเลเวล15เลเวลเลยแต่กูได้อะไรมาเนี่ยได้อะไรวะ ได้ถุงโง่ๆมาทุกคนใช้แลกที่อ๋อแลกได้วะแต่เราไม่ต้องการ โอเคตอนนี้โปเกมอนของเรามันเริ่มมีความสามารถแล้วนะเวล15เราสามารถเอามันมาต่อสู้ได้แล้วนะเรามีธาตุไฟด้วยเห็นไหม มีธาตุไฟพอที่จะสู้ได้แล้ว ธาตุไฟนี่เป็นไงเจ็บไปสิกูใช้ท่าอื่นได้ไหม ใช้ท่านี้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวถ้าใช้ท่าอื่นผมกลัวมันจะตีมันไม่เข้าเฮ้ยทุกคนสังเกตมันจะมีไฟออกไปด้วยนะ มันคือการที่เอาโปเกมอนของเราออกไป นี่ ต่อไป เรียบร้อยมีท่าใหม่ขึ้นมาเป็นท่ามังกรว่ะ เยลือเดี๋ยวกูอัปเกรดเอ้ยแปลงร่างว่ะเอ้ยเรียบร้อย นี่ตอนหัวกูยังขาดอยู่เหมือนเดิม ไอหัวกูไปไหนวะเนี่ยกูยังงงอยู่เลยหัวมันไม่อยู่อ่ะทุกคนคือกูควรทำยังไงกับหัวไอ้ตรงนี้ดีเนี่ย นี่แปลงร่างแล้ว โอเค เอามาเข้าเครื่องก่อนลูก เองต้องทำการรักษาก่อน ไม่ไล่ไม่ไล่ไม่ไล่ อันนี้ปลาทิ้งได้ไหม โอเคปลาไปละ นี่อ้าวท้าพี่ตบวันน้อง ไอ้ท่านี้นี่ทีเดียวอยู่วะ ทีเดียวอยู่วะ มีตัวไหนอีกไหมขอโหดได้ไหมกูดาบฟันช่วยได้ไหมเนี่ย ขอโหดหน่อยได้ไหมอู้เลเวล12ไม่กล้าสู้ฮะเอาเลเวลสักนี่ตัวเท่าไหร่อู้50เลยว่ะ อ่ะเลเวล10กันแล้ว <laughs> เดี๋ยวเซท่าผิดต้องท่านี้ท่ามังกร อู้โคตรแรง เรียบร้อยโอเค มาเราตบรัวๆให้โปเกมอนของเราเนี่ยแล้วโอ้โหเดี๋ยวนะกูตีผิดตัวแล้วทุกคน กูเปลี่ยนตัวแป๊บนึงเหมือนเอาตัวใบไฟผิดตัว สู้กับตัวเลเวลเยอะเอ้ยลักกี้เราก็โหดพอสมควรแล้วเนี่ย ลักกี้เอาเว้ยเดี๋ยวเราจะมาทำการให้โปเกมอนของเรามีเลเวลค่อนข้างเยอะนะฮะแล้วเอา แล้วเลือดมือฮิวอะไรวะเนี่ย ตีไป ตีไปนี่เป็นแอนิเมชันการตีที่ดูเดือดมากเลยนะเราจะเห็นโปเกมอนของเราโดดไปโดดมาไม่รู้โดดทำไม <laughs> โอ้โหเดี๋ยว อันนี้คือเรื่องของเราอันนี้ข้างบนนี่คือเรื่องของฝั่งตรงข้ามนะ อะไรมึงเพิ่มอีกแกอะไรวะ ต้องตีต่อสู้ไม่ยอมหรอก กูไม่ยอมหรอกบอกให้ อย่าฮิว นี่ ได้ท่ามาอีกแล้ว กูแทนท่านี้ได้ไหมโอเคเรียบร้อย ไปตบโชว์ด้วยลูก เพราะ ไม่ล่วงด้วยเป็นไงล่ะ ท่ามังกรไปหนึ่งทีแล้วก็ท่ามังกรเรียบร้อย เลเวลของเราเนี่ยต้องการของเขาเนี่ยให้ขึ้นเลเวลอยู่ที่36เว้ยแล้วเราจะสามารถแปลงเป็นร่างสุดยอดของมังกรของเราได้ใช่เพราะฉะนั้นเราจะต้องมา ไล่ตบพวกมันไปก่อนต่อให้เราจะตีหน่อมแนมเราก็ต้องไล่ตบก่อน ไอ้เลเวล6เลเวล6ตีทีเดียวป่ะวะใช้ท่าไฟดิ อุ้ยท่าไฟก็แรงแล้วเนี่ยเอ้ยเหมือนท่าจะแรงขึ้นมา เอ้ยดีว่ะมานี่ดิ โอ้ยเลเวล10ตีแบบโคตรแรงอ่ะทุกคน ดูดิตีโคตรแรงเลย มาเลเวล7เดี๋ยวผมจะรอให้มันเป็นเลเวลสักเยอะๆก่อนแล้วกันแล้วเราไปท้าไฟเลเวลโหดกัน เดี๋ยวกูขอฮิวกัน เดี๋ยวเราลองตบเวล40ดู <laughs> เดี๋ยวกูจะเอาเวล24ไปตีเวล40เดี๋ยวนะ เลเวลมีไหม เลเวลที่มันเฮ้ยเลเวล59ท้าว่ะ ตบดิลูก โอ้ไม่เข้าเลย ไม่เข้าเลยมึงเอ้ย เหมือนจะไม่มีการตอบสนองจากการต่อสู้ครั้งนี้นะเราต้องใช้ลักกี้แล้วต้นไม้มันมาเบียดบังทำไมกูเนี่ย ลักกี้ตบไปลูก พ่อรู้ว่าเองทำได้ เองจะต้องเอา XP มาฝากน้องๆ แล้วเองจะแข็งจะตายลูกมันจะตายแล้ว แล้ว เลือดมึงเพิ่มมาเมื่อกี้โกงอ่ะ ไอ้บ้าเอ้ยกูหาตบตัวไก่แถวๆนี้กันเอามานี่ ตบไปผมไม่แน่ใจนะว่าเลเวลเท่าไหร่มันจะได้ skill เพิ่มนะกูขอ skill ที่ตบลักกี้ทีเดียวตายได้ไหมวะ ไปกูเลเวล47นี้ก่อนเราจะไม่ fight แล้วกูเดินเร็วจังวะอ่ะถอดก่อน มีเลเวลที่ไม่เกิน40ไหมฮะ ไม่น่ามีเนาะพวกมึงก็เลเวล10กันนะเนาะเลเวล10กับ40ขึ้นมึงไม่มี20เลยเจ๊กูตบขอบคุณมาก มาได้มา ไปมังกร Slayer ลูกพ่ออุ้ยโอ้โหทีเดียวกับตายเลย โอเคเลเวล26แล้วทุกคน กูลองสู้ตัวเลเวล40ดิเผื่อสู้ได้ เนี่ย เลือดมันลดเว้ย เนี่ยเห็นป่ะ เลือดมันลดเลือดมันลด เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ถ้าเราตบตัวนี้ได้เราจะโหดมาก เดี๋ยวนะ เราใช้ท่าไหนได้วะใช้ท่าไฟ โอ้โหลดไปกระเตื้องเลยมึงเอ้ย โอ้โหเสียงอะไรวะดังแป้ง ท่าไฟ ยังสู้ได้วะทุกคน สู้ได้สู้ได้พ่นไฟลูกพ่นไฟพ่นไฟเรื่อยๆพ่นไฟเรื่อยๆ พ่นไฟเห็นมันเป็นเห็นไฟเล็กๆที่มันลอยไปทุกคน <laughs> น่ารักว่ะ ดูไป นี่แหละกูจะตีมึงจนตาย ไป มันติดสถานะอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวนะกูจะตีไปเลยจะตายแล้วจะตายแล้วโอ้โหเลเวลเราสู้ได้ว่ะเอ้ยเราสู้ได้ว่ะเอ้ยเราสู้ได้ว่ะเดี๋ยวนะ skill ที่เราไม่ได้ใช้แล้วใครทักเฟซกูมาปะอันนี้ไง เรียบร้อย กูเลเวลยี่เอาใครท้ากูอีกอ้าวท้าว่ะ ท้าว่ะกูไม่สู้กูถอย เดี๋ยวเอาตัวนี้เก็บเดี๋ยวเราตัวนี้มาใช้กัน เดี๋ยวว่าเราจะลองให้ ลิซาโดเนี่ยเขากลายเป็นขั้น3เหมือนนะทุกคนกลายเป็นลิซาดอนนะดูดิ เราจะสามารถสู้ไอ้ตัวพวกนี้ได้ไหม เอ้ยเลเวล12ผมชอบปีนเกลียวอยู่แล้ว ท่าใหม่โอ้โหเหี้ยเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยท่าใหม่แรงว่ะเฮ้ยท่าใหม่แรงว่ะอุ้ยกู ก็แรงเหมือนกันเดี๋ยวนะใช้ท่ามังกรตบเอ้ากูล่วง อะไรวะโอ้ ไอ้บ้าเอ้ยทำไมมึงกากจังวะเนี่ย ลูกพ่อยังกากเลยอย่างนี้วะเนี่ยเดี๋ยวนะเอานี่สู้ใหม่ดิ ไม่ยอมไปเราใช้ท่ามังกรก่อน เราอีอยากอุ้ยท่ามังกรลดเยอะ เราต้องใช้ท่ามังกร <laughs> กูจะงงกับหัวที่ขาดไปอยู่นะทุกคน ใช่หัวมันขาดไปตรงไหนวะเนี่ย ก็ใครที่มาเล่นเซิร์ฟเวอร์โอ้โหโคตรเจ็บ เจ็บนี่โอ้ เราจะเปลี่ยนตัวเดี๋ยวทุกคนเปลี่ยนตัวเปลี่ยนตัว เป็นตัวผมไม่อยากจะเสี่ยงให้มันตายเนี่ยเดี๋ยวมันจะเสียเวลาในการตี เราตัวนี้มาตีเล็กๆน้อยๆก็ได้ ถึงแม้มันจะลดทีละกระเตื้องก็ตาม เรียบร้อยว่ะ โอ้ easy เหลือเกินว่ะ เฮ้ย ลิซาโดเราโอ้โหได้ XP มาเท่าไหร่เนี่ย 3,000 โอเค มาได้ XP มาน้อยเนื่องจากว่าเราไม่ได้เป็นตัวตบมันตายนะทุกคนเรามาตบตัวนี้ทีเดียวตายวะ ทีเดียวตายว่ะเอ้ยกูตีทีเดียวตายแล้วว่ะ อุ้ยเลเวล52มา ถ้าเราชนะได้เราจะกลายเป็น เอ้ยเราจะกลายเป็นมังกรที่สุดยอดเอ้ยลูกพ่อดีมากเอ้ยเรากำลังวิ่งชนไปทุกคน เราพ่นไฟเสียทีดิ พ่นไฟดิ <laughs> เอ้ยพ่นไฟแต่ตายไปเอ้ย เอ้ยมาท้าว่ะเอ้ยมาท้าว่ะเอ้ยมันมาท้าแล้วว่ะไอ้โดนไปดิโดนไปดิ โดนไปดิตัวไหนท้าวะเนี่ยกูไม่เห็นตัวมีตัวอะไรท้ากูเลยวะเนี่ย ตีไปเลย เลือดลดไหมโอ้โหเลือดไม่ลดเลยไม่โดนด้วย โดนไหมโดนไหม รอสักครู่ไม่โดนฮะใช้ท่ามังกรโอ้โหโคตรเจ็บ เจ็บไหมเจ็บไหมไม่โดนกูต้องไม่โดนมึงใช้ท่าอะไรก็ไม่โดนมึงเป็นไรเนี่ยพ่นไฟด้วยลูก พ่นไฟก็ไม่โดนอะ ไฟก็ไม่โดนอะอันนี้ก็ไม่โดนอะอันนี้ก็ไม่โดน skill กูจะหมดอยู่แล้วเนี่ยเหลือ3อันเนี่ย เฮ้ยทำไมผมตีไม่ได้อะ What กูถอยเดี๋ยวเอาจะท้ากูเลยบ่อยจังวะไป โอ้มันติดสถานะเหรอ มันน่าจะติดสถานะเว้ยทุกคนมันเลยตีไม่ได้ โอเคสถานะกูหายแล้ว มึงมาใหม่ดีมาใหม่ดี ก็ เอาอีจะตีไม่เข้าก็มาเอาก็ตี มึงติดสถานะอีกแล้วโอ้ กูเปลี่ยนตัว กูค่อยตีมันก็ได้ <laughs> เอ้กูใช้ step เดิมไอ้น้อง ดี step พี่มี step พี่มี ตีไป มันตีไม่เข้าอ่ะทุกคนได้อยู่ได้อยู่ลองเปลี่ยนเป็นตัวนี้ มันต้องใช้กี่ turn เหรอถึงเอสถานะโง่ๆนี่จะหายไปปะ มันตีไม่หายไปแล้วหายไปแล้วเออหายไปแล้วเออ มาสถานะโง่ๆของมึงหายไปแล้วเพื่อน อย่าบอกนะว่ากูติดอีกแล้วเออโดนไปดิเลือดลดไปดิ กูจะกลายเป็นมังกรผู้ยิ่งใหญ่กูติดอีกแก อะไรวะ โอ้ เปลี่ยนตัวก็ได้ ตีไป เฮ้ยเลือดยังลดอยู่ได้อยู่ เลือดลดอยู่นายจะกลายเป็นมังกรผู้ยิ่งใหญ่เพื่อนเฮ้ยตีไป เออตีไปตีไปรอสักครู่ ตีไปตีไปเร็ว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  เร็ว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 ฮีมึงตีโหดๆดิ ตีไปตีไป มันไม่ตีให้อ่ะมันเป็นอะไรวะเนี่ยมึงเป็นโรคอ่ะเดี๋ยวนะเปลี่ยนมาตัวนี้ดิ รอสถานะตัวนี้หายก็ได้ฮะเราใช้ไปเรื่อยๆสถานะหายแล้วตกมัน ตกมันลูกพ่อไอตัวนี้หลบดีเว้ยเออเนี่ยกูจะโดนโถ่เอ้ย เรียบร้อยเลเวลเท่าไหร่33แล้วอีก3เวล มานี่เอาไม่โดนเว้ย มานี่เราจะได้มีโปเกมอนไปสู้ชาวบ้านชาวช่องเขาแน่โอ้โหเฮ้ย นี่กูอัพมาทำไมเนี่ย skill นะ โอ้โหมันสวนว่ะเฮ้ยสวนได้เว้ยสวนได้เว้ย สวนได้เอ้ยสวนได้เว้ย เรามาดูดิว่าเราจะเอ้ยลูกกูจะเกินครึ่งแล้วจะครึ่งแล้วจะครึ่งแล้วเอ้ยเกินครึ่งแล้วว่ะ เอ้ยมังกรพี่โหดน้องมังกรพี่โหด มึงคิดว่ามันจะสู้มังกรพี่ได้เลยอุ้ยเหี้ยเลือดลด สู้ได้ไหมเนี่ยเว็บ เอ้ยแรงอยู่ เฮ้ยไฟโอเคสวยสวยพ่นไฟใส่ดิ พ่นไฟใส่ เราจึงไม่เห็นเอ้ยเราเห็นมั้ยเนี่ยเฮ้ยเราเฮ้ยเรามันเลื่อนได้พ่นไฟพ่นไฟ พ่นไฟพ่นไฟลุกพ่นไฟเออพ่นไฟไปดิ พ่นไฟพ่นไฟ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  มึงไม่พ่นล่ะมึงอะไรเนี่ย เออเรียบร้อยไฟไฟไฟเออเรียบร้อย เลเวลไอ้34แล้วโอเค ถ้าเกิดว่าเราเลเวล36เนี่ยเราจะกลายร่างเป็นร่าง mega ได้เลยทุกคนเนื่องจากว่าเรากลายเป็นร่าง mega แล้วเราจะแข็งแกร่งมากเราจะไปท้าคนอื่นเขาสู้ได้ เออนี่ตบไปไอ้ skill นี้มันเบาด้วยว่ะกูลืม ทุบไป แต่นะ แป๊บหนึ่งไข่มึงเข้า Discord มาวะ โอ้โถเอ้ยแป๊บนึงเอาใหม่ดิ ตบโป๊ะ เดี๋ยวนะตบโป๊ะโอ้ โอเคเรียบร้อยเลเวล35แล้วทุกคน ไปกูยังสู้ต่อไป เราจะเลเวล36ให้ได้แล้วหัวกูยังขาดกูยังสงสัยอยู่ว่าทำไมหัวมันขาดนั่นเนี่ย เออเนาะ เฮ้ยตัวนั้นมันติดสถานะอะไรอะ เราก็ยังคงตีได้อยู่ต่อไป เรียบร้อย ตีไป เออโคตรแรง แปลงร่างแล้วเว้ย แล้วทำไมไม่ให้กูเห็นนะ เดี๋ยวทำไมไม่ให้กูเห็นตอนกูแปลงร่างอะกูอุตส่าห์ฝึกวิชามาตั้งนาน ไอ้บ้าเอ้ย What เฮ้ยได้ท่าอะไรวะเนี่ย เอามาแทน ท่านี้นะทุกคน ท่านี่ จากตัวน่ารักในวันนั้นกลายเป็นตัวแข็งแกร่งในวันนี้ ว้าวดูนะกูขอมาฮิวเอ๊ะไม่ต้องฮิวได้มั้ง ตกไป แปลงร่างลูกพ่อเอ็งแปลงร่างได้ปะวะช่องเก็บของบราวแก้ไขสถานะเพิ่มพลังเลือดเอ้ยไม่มันต้องใช้นี้ดิใช่ไหม นี่ต้องทำไงวะเอานี่ใส่นี่อ่ะ ต้องใส่นี่โอเคลองดิ มา มันดูไงวะ เดี๋ยวนะ ดูยังไงวะ มันแปลงร่างยังไงอ๋อนี่ไง แปลงร่างก่อน ต้องแปลงร่างก่อนเว้ย แล้วก็ใช้ skill เหรอต้องใช้ skill skill นี่กัน นี่เอาว่ะนี่ทุกคน เราจะกลายเป็นร่าง mega เว้ย โอ้โหมังกรผู้ยิ่งใหญ่ จากมังกรที่น่ารักในวันนั้นแล้วหัวกูยังขาดอยู่เอ้ยนี่ไงอุ้ยตีแรงนะเนี่ย damage ครึ่งนึงเลย บินตอบอีกทีโอ้โหโคตรแรง อีกทีนึงเรียบร้อย อ้าวพระเจ้า เดี๋ยวนะขอตบอีกทีนึงได้ไหม เราจะเราไม่ต้องแปลงร่างแล้วเราตีตายเลยเวล5 <laughs> เรียบร้อยหลังจากที่เรามีโปเกมอน มีใครมีโปเกมอน มา1-1ไหมครับ <laughs> ขอหนึ่งตัวได้ไหม หน้า spawn ขอหนึ่งตัวได้ไหมหน้า spawn ดูดิเคยจะมีใครมาสู้กันแล้ววะ ผมคิดว่าโปเกมอนของเราน่าจะแข็งแกร่งพอที่จะไปตบชาวบ้านชาวช่องกันแล้วเว้ย แล้วทำไมมันไม่มีใครคุยกับกูเลยว่าเวลานี้ เฮ้ยทำไมมึงหยิ่งจังวะ โถ่เอ้ย เนอะหาคน player ด้วยทุกคน เดี๋ยวนะ เฮ้ย ยิงเดี๋ยวนะยิง ผมงับเอ้ยมาว่ะเนี่ยมา มา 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 <laughs> มา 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 มามามาเดี๋ยวนะ เฮ้ยมาแล้วว่ะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เอาโปเกมอนนี้เก็บก่อนโอเค มา นี่ไง โห เคมึง6ตัวเลยเหรอ ไอ้บ้า ตัวเดียวดิ ตัวเดียวเฮ้ยเอาว่ะ มันกดเริ่มไงวะทุกคน นี่เหรอ มันต้องรอเพื่อนเหรอ มันกดเริ่มไงวะ กูอ๋อนี่เหรอเอ้ยเอ้ยเอาว่ะอ่ะกูใช้1ตัว แล้วกดตรงไงวะ กูมีตัวเดียวอ่ะ โอ้ เอ้ยตัวเหี้ยแล้ว เดี๋ยวมึงต้องเจอกูนี่ใช่ไหมเราต้องใช้ท่านี้เว้ยไอ้ เอาว่ะเฮ้ยแปลงร่างเลยว่ะเอ้ยเอาเว้ย หินเมกากมาแล้วเอ้ยเอาเว้ย นี่เท่โคตรเท่เลยเออโดนไปดิโดนไปดิโดนไปดิเจ็บเจ็บนี่อีกนานเฮ้ยทำไมผมลงเวล100เลยเอ้ยเจ็บนี่อีกนานว่ะ มันต้องใช้ท่ามังกรทุกคน เพราะท่าน้ำแพ้เอ้ยเอาดิเอาดิเอาดิเจ็บเจ็บ เจ็บเจ็บไปดิเจ็บเจ็บไปดิเออเอาดิเอาดิเอามาล่าเอามาล่าบินโฉบบินโฉบโอ้โหเหี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมโปเกมอนกูตายอ่ะอย่าเพิ่งอะไรอะไรกูใช้ โอ้พระเจ้า ลูกพ่อ เองมันไร้ค่ามากเลยว่ะ เองไม่สามารถที่จะชนะให้พ่อได้ พ่อเสียใจกับเองมากเลย เองเอาหินของพ่อคืนมา ไปลูก กลับสู่ธรรมชาติซะนะ พ่อขอโทษไป โอเคทุกคนก็ขอบคุณทุกคนมากแล้วกันนะที่รับชมกับการประจนภัยกับโปเกมอนของเรา ก็ใครที่อยากจะเล่นเซิร์ฟเวอร์นี้ก็ IP อยู่ด้านล่างไม่ใช่ IP โหลดอยู่ข้างล่าง ขอบคุณทุกคนมากเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ก็สวัสดีครับแนะนำว่าอย่าไปเล่นตัวนั้นนะมันกากอะทุกคน เหี้ยมันตายอะ